พี่น้องบ่มีผู้กินค่ะ ล้นเต็มพื้นอยู่พุ่นน่ะ หมากกะทัน ของมักฉันค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งจะเบิ่ง นี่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  เห็นหรือไม่ เออ น้ำซ้ำ เออเออ มีเห็ดจังไดเนาะบัด นี่ค่ะ เห็นหรือเปล่า แซ่บอยู่เด้อค่ะ
หลายวัน
หมากทัน คือว่าสามรสกับบ่สามรส เอิ้นหยังหมากทันบ้านหมากทันป่า เบิ่งจะเบิ่ง อืม เชื่อไหมผมกับ น้ำบ่ถือกันเด้อบัด อืม
เออทั้งหมดเขามีหลายวันทั้งนี้บ่มีดอกน้ำมัน
เยอะมาก ร่วงเต็มค่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่ง
บ่อยนะก็สามตันมันจะ สามตันสี่ตันเยอะผู้เดียว
ไม่มีคนกิน เสียดาย เสียดาย อืม
ตาย
ย่อยยับยางเลย หล่นเต็มพื้นนะคะ อืม เกาะเสียปานนั้นเด้อ เก็บเอาแต่แบบ พอกินนะจ๊ะ พอกิน
เอามันก็ดีกว่าเขาไปกุ้มมัดดิ เขาไปกุ้มมัดปวดเอวดิ
อืม
ไปตัดใบ
แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บ
จูดทั้งคุณนะ อันจูดนะมันได้ไปส่งโรงงาน อันนี้เขาไปส่งร้านน้อยๆทั้งบ้านเขาเสีย เขาพวกเขาโรงงานเอง
หืม น่ะ แตะเฉยกันหล่นแล้ว น่ะ นั่นก็เกาะ เป็นแมงเจาะ นี่ เราจะเอา ลูกอย่างนี้นะคะ ไปชิม อืม หลาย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 